เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2559 นายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทาน ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานความช่วยเหลือ แก่ครอบครัวนายสมชัยคัตมาศราษฎรอำเภอนากลาง เป็นทุนประกอบอาชีพและสิ่งของพระราชทาน และนางสาวรุ่งนภาหมื่นวงศา ราษฎรอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นทุนประกอบอาชีพและสิ่งของพระราชทาน ซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกา ขอพระราชทานความช่วยเหลือ ต่อจากนั้นองคมนตรี ผู้แทนสำนักราชเลขาธิการ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ผู้แทนโรงพยาบาลรามาธิบดี ผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุด และผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมอบถุงพระราชทาน ซึ่งบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน 600 ชุด แก่ราษฎร ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ทุพพลภาพในพื้นที่อำเภอนากลาง และมอบพระบรมฉายาลักษณ์ พระฉายาลักษณ์ หนังสือและอุปกรณ์กีฬา แก่ผู้อำนวยการและผู้แทนโรงเรียนจำนวน 5 โรงเรียน ในอำเภอนากลาง ณ หอประชุมโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ในการนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดี ได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้การรักษาพยาบาล และบริการทางด้านทันตกรรม แก่ราษฎรในพื้นที่ รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ อาทิ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สำนักงานอัยการสูงสุด ได้มาร่วมให้บริการด้านกฎหมาย และให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย